สวัสดีนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ผู้อ่านขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านนั้นด้วยนะคะ ทั้ง ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศด้วย ชาวสปป.ลาวด้วยนะคะ ชาวกัมพูชาก็มีนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ดวงนะคะของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ten of Swords Six of Swords Seven of Wands The Hermit Eight of Wands Two of Pentacles Eight of Pentacles Three of Swords The World Nine of Wands นะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่าน จุด พีค จุดที่ทำให้คุณเจ็บปวด จุดที่ทำให้คุณเครียด จุดที่ทำให้คุณวิตกกังวล จุดที่ทำให้คุณมีปัญหาสุดๆในชีวิตนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นจากจุดนี้ไปแล้วนะคะ เพื่อไปเริ่มต้น ใหม่นะคะ สิ่งที่เจ็บปวดจะจบลงนะคะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ Six of Swords เห็นไหมคะ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งเลวร้าย เรื่องร้ายต่างๆ ปัญหาต่างๆนะคะ จะคลี่คลายลงแล้วนะคะ จะคลี่คลายนะคะ และจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง Seven of Wands สิ่งที่คุณมุ่งหวัง ก่อนที่คุณจะได้นะคะ คุณต้องมีความพยายามนะคะ อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจให้สุด โดยเฉพาะในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ถ้าใครอยากเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อยากให้การค้าขายของคุณนะคะ มีออเดอร์ปังๆนะคะ คุณต้อง ทำการบ้านให้มากกว่าคู่แข่งคุณ ให้มากกว่าทุกคนนะคะ ศึกษาหาความรู้ให้มากๆนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ คุณต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็ต้องขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะ ไม่ย่อท้อนะคะ ต่อความยากลำบาก ถึงแม้หนทาง ที่นำไปสู่ความสำเร็จนี้จะยากลำบากนะคะ คุณนะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ แล้วคุณจะทำได้สำเร็จดังที่คุณมุ่งหวังนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ The Hermit บางคนบางท่านมีโอกาสได้ไปอบรมศึกษาต่อได้เรียนรู้นะคะ สิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้ ไปอบรมเกี่ยวกับ วิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ การงานของคุณนะคะ หรือไม่ก็ที่ผ่านมานะคะ คุณมีความ มีสตินะคะ มีความ ดำเนินชีวิตด้วย ช้าๆ slow life นะคะ คุณไม่ผลีผลาม คุณค่อยๆคิด คุณค่อยๆทำนะคะ คุณไม่ประมาทนะคะ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานนะคะ คุณค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น บางคนบางท่านที่สมัครงานไว้นะคะ คุณได้รับการติดต่อนะคะ หรือไม่ก็ใครที่ไปดีลงานต่างๆนะคะ คุณก็จะได้รับการติดต่อนะคะ เช่นกันนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะ มีการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตาม ที่คุณไปติดต่อไว้ คุณจะได้รับการติดต่อกลับนะคะ ส่วนใครที่หวังอะไรนะคะ ในเรื่องของการงาน หวังความสำเร็จคุณก็จะได้รับความสำเร็จจากการงานนะคะ มีคนมาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ไม่ว่าจะเป็น ผลงานของคุณนะคะ เข้าตากรรมการมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าสำหรับใครที่ค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ออเดอร์เข้ามาหาคุณรัวๆปังๆเลยนะคะ บอกไว้เลย คุณจะทำงานหนักงานเหน็ดงานเหนื่อยนะคะ แต่การเงินนะคะ ออเดอร์ของคุณ ปังมากๆนะคะ อนาคตนะคะ ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ แต่ถึงยังไงนะคะ การเงินของคุณก็คือก็ยังชักหน้าถึงหลังอยู่ แต่ว่าอาจจะยังไม่มีเหลือเก็บนะคะ ยังต้องหมุนเงินอยู่นะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้วางแผนการเงินให้ดีนะคะ ไม่งั้นอาจจะติดขัดได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินหมุน ถ้า มีอะไรรั่วออกนิดเดียวเนี่ยก็คืออาจจะติดขัดได้เลยนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายด้วยนะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ อาจจะต้องการไปหยิบยืมนะคะ หยิบยืม กำลังยื่นกู้จากธนาคารอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ปัญหาและแนวทางแก้ไข ปัญหาและแนวทางแก้ไขของคุณ แนวทางแก้ไขของคุณก็คือ ขอให้คุณขยันหมั่นเพียร ขยันทำงานนะคะ อดทนนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ว่าขอให้คุณอดทนนะคะ แล้ว การเงินนะคะ รายรับของคุณจะดีนะคะ มีเงิน ไหลเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะคะ อิทธิพลรอบข้าง Three of Swords อิทธิพลรอบข้างของคุณนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจได้นะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ ไพ่ The World คุณต้องการที่จะมี ชีวิตที่ดีที่ อุดมสมบูรณ์ที่มีแต่ความสุขนะคะ มีการงานที่ดี มีการเงินที่ มั่นคงนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็นะคะ คุณเป็นคนที่ ครอบครัวนะคะ ญาติพี่น้องของคุณช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ไพ่สรุปนะคะ Nine of Wands งานของคุณมั่นคงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไงก็ถ้าใครที่ในเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจ ก็ขอให้คุณ คิดซะว่าเป็นบทเรียนนะคะ อย่าได้ นำมาเก็บ อย่าได้มาทำให้ปัจจุบัน ของคุณมีปัญหา มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ ขอให้ คิดว่าเป็นบทเรียนแล้ว ก็ให้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานของคุณมั่นคงนะคะ หรือไม่ก็สำหรับบางคนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนงาน อาจจะต้องทำงานที่เดิมก่อนนะคะ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ บรรยากาศที่คุณอาจจะเคยคิดว่ามันเครียดเกินไป มันซีเรียสเกินไป เบื่อจังเลยนะคะ แต่นะคะ ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น บรรยากาศในการทำงานของคุณจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหา เจ็บปวดเหลือเกิน มีปัญหาต่างๆที่ เครียดทุกข์หนักเป็นกังวลหนักนะคะ ปัญหานั้นสิ่งที่เป็นอยู่นั้นกำลังจะคลี่คลายลงไปแล้วนะคะ จะคลี่คลายลงไปแล้ว ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ สำหรับคนที่ค้าขายนะคะ ออเดอร์ของคุณนะคะ รายรับของคุณดีมากเลยทีเดียวนะคะ จะมีการดีลธุรกิจ จะมีการส่งของให้กับลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ขอให้คุณขยันอดทนนะคะ แล้วการงานการเงินชีวิตของคุณจะมั่นคง แล้วก็อย่าลืมว่าคุณมีครอบครัวมีญาติพี่น้องที่น่ารักที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ Admit your true feeling to yourself นะคะ Be honest with yourself. Only you know what it is that you truly desire นะคะ คุณนะคะ ขอให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณอยากทำอะไร คุณทำในสิ่งที่ดี ถ้าไม่เป็นปัญหา ไม่ได้เป็นทำให้คนอื่นเดือดร้อน ขอให้คุณลงมือทำได้เลยนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ คุณอาจจะเคยเจอปัญหา อาจจะล้มลุกคลุกคลานมานะคะ แต่นะคะ ขอให้คุณได้อดทนแล้วก็ข้ามผ่านตรงนี้ไป และชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ Assertiveness นะคะ คล้ายๆกับเมื่อกี้ก็คือขอให้คุณเชื่อมั่นในความเชื่อของตัวเองนะคะ Stand up for your belief นะคะ and only say yes นะคะ say yes yes นะคะ คุณทำได้ if you really want to ถ้าคุณต้องการอะไรจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประจำก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวการค้าขายก็ตามนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเองว่าคุณทำได้นะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วคุณจะทำมันสำเร็จนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Ask for what you want ร้องขอคุณต้องการอะไร ขอให้คุณร้องขอนะคะ Let the universe and other people know what you need นะคะ ขอให้คุณได้ร้องขอกับจักรวาลนะคะ ขอให้จักรวาลได้รับรู้ ว่าคุณต้องการที่จะมีเงิน10เรา <laughs> ขออภัยนะคะ10 ล้าน 100 ล้าน ภายใน 5 ปีนี้นะคะ หรือว่าภายในปีนี้ก็ตาม ขอให้คุณตั้งเป้าหมายแล้วก็ขอกับจักรวาลได้เลยนะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะร้องขอว่าถ้าสำหรับใครที่ทำนายหน้าก็อาจจะร้องขอว่าวันนี้ขอให้ได้100 บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อจักรวาลได้รับรู้จักรวาลจะช่วยคุณอีกแรงหนึ่ง คุณขยัน จักรวาลก็ขยัน สิ่งที่คุณร้องขอก็จะสำเร็จเร็วขึ้นนะคะ ขอให้คุณร้องขอกับจักรวาลนะคะ จักรวาลพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ สมหวังทุกอย่างทุกเรื่องที่ปรารถนา ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ ก็ขอให้ปัญหานั้นคลี่คลายลงไปโดยเร็วนะคะ ต่อไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่งคั่ง ความรักที่ดีนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวแม่หมอ ผู้อ่านแถมให้นะคะว่า เดือนกันยายนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยไหมนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณมีเกณฑ์ มีโชคลาภลาภลอยไหมนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ ชาวราศีสิงห์เดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยไหม ก็ไม่เชิงว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยไหมนะคะ เพียงแต่ว่ายังไงก็ขอให้เบามือนะคะ อย่าหนัก มันอาจจะไม่โดยตรง แต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชค <coughs> ขออภัยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผู้อ่านแนะนำว่า อย่าหนักไปนะคะ ขอให้เบาๆมือด้วยนะคะ แต่คุณมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะ แล้วก็ผู้อ่านนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ